นะผมถึงบอกว่าคนพวกนี้นะแค่คิดมันก็โง่แล้วครับ ยังไม่พูดครับ นะเพราะว่าคนไทยรู้เท่าทันมันหมดเลย นะในเมื่อเป็นพรรคนะครับพรรคประเทศไทย แล้วจะไปเอื้อประโยชน์และไปยกนะครับสมบัติชาติให้ประเทศอื่น มันบ้าหรือเปล่าครับ นะแต่ผมก็เชื่อนะถ้าเป็นพวกมันอาจจะยกให้ครับ นะเพื่อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์พวกมันแต่ นะครับ นะแต่มันไม่มีพรรคการเมืองไงครับ มันพวกนี้พวกขาแดกพวกไถพวกมาเฟียใครครับ นะ พวกมาเฟียประเทศรีดไถรัฐบาลได้ มันเป็นพวกสื่อกลุ่มสื่อชั่วครับ กลุ่มสื่อที่ผลาญ นะครับ ภาษีของประชาชนครับ นะรีดไถ นะครับ รัฐบาลไหนที่ อย่างประชาธิปัตย์เห็นไหมครับมันเคยขุดคุยไหม พรรคประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาล อย่างพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลร่วมกับประยุทธ์มาเนี่ยครับ10 ปีมันเคยขุดคุยเรื่องอะไรไหม นะครับมันเคยขุดคุยไหมครับ เรื่อง ศักดิ์สยามที่ชอบครับ นะไปตั้งนอมินีครับ ไปตั้งนอมินี ตั้งบริษัทเป็นนอมินีมานะมาประมูลงาน ของนะครับ ของรัฐมนตรีว่าการ คมนาคมศักดิ์สยามที่ชอบ นะมันเคยขุดคุยไหมครับเรื่องนี้ นะผมถึงบอกว่ามันรักชาติแบบไหนครับ มันทำเพื่อชาติมันกู้ชาติเพื่อใครครับ นะเอาเห็นชัดๆอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นะศักดิ์สยามก็โดนศาลนะครับ นะ ศาลมีมติแล้วศาลรัฐธรรมนูญมีมติแล้วครับให้พ้น นะครับให้พ้นตำแหน่งนะครับรัฐมนตรีไปแล้ว ไอ้ลิ้มมันเคยแตะไหมครับเรื่องนี้ <laughs> เอาแค่นี้ครับ นะเรื่องดีไอคอนเนี่ยนะ เรื่องบ้านป่าเรื่องสามารถเนี่ยมันเคยไหมครับ มันไม่เคยแตะต้องนะผมถึงบอกว่าพวกนี้เนี่ย มันหาแดกนี่ครับ นะ เพราะว่ามันหลอนนะครับหลอนเรื่องคดีความต่างๆของพวกมัน ถ้าฝ่ายมันขึ้นมาคดีมันเงียบเลยครับมันไม่ได้ไปไหนปล่อยไปเดี๋ยวมันก็ตายไป ตายไปมันก็พ้นผิดไปครับมันจะยื้อว่าให้พวกมันตายไปครับท่านผู้ชม คดียึดสนามบินยึดทำเนียบยึด สถานที่ราชการเกี่ยวข้องกับ ปราบปรามประชาชนครับ100 ศพบาดเจ็บ2,000นี่ครับเป็นอย่างนี้ นะมันไม่มีประเด็นอื่นครับ ประเด็นอื่นก็คือเป็นนะครับเป็นเป้าหลอกครับ นะเป็นการหลอก จุดประเด็นเพื่อหลอก คนที่ไม่รู้เท่าทันมันไอ้ลิ้มเนี่ย นะครับ ผมถึงบอกว่ามันพูดความจริงเฉพาะชื่อกับนามสกุลมันครับ นอกนั้นมันโกหกทั้งหมดครับ นะเพราะว่า รัฐบาลนี้นะครับ มาจากประชาชนครับเขาจะทรยศหักหลังประชาชนได้ยังไงครับเขามาจากการเลือกตั้งเขาไม่ได้มาจากรถถังนะครับ ถ้ามาจากรถถังเหมือนกับประยุทธ์ประวิตร อนุพงษ์นั่น นะครับไม่ทำอะไรก็มีปัญหาอะไรครับนะ ไม่ทำอะไรเลยครับ นะซื้อแต่เรือดำน้ำไม่มีเครื่องอย่างนั้น นะประชาชนจะนะลำบากทุกข์ยากยังไงครับไม่สน นะเห็นไหมครับ จะยกเลิก30 บาทรักษาทุกโรคดูสิครับ มันบอกว่าโรงพยาบาลเจ๊งครับมันไปเข้าข้างโรงพยาบาล นายประยุทธ์เนี่ยร้ายนายนี่นะ เห็นไหมครับ แต่ทนกระแสไม่ได้ไงครับ จะยกเลิก30 บาทรักษาทุกโรคเพราะเพื่อนะครับไม่ให้ประเทศ หายนะครับ นะไม่ให้ประเทศเกิดหายนะดูสิครับ นะประชานิยมทำให้ประเทศชาติหายนะแต่มันก็ทำเหมือนกันครับแต่มันทำเจ๊งไงมันทำไม่เป็นไงมันโง่ก๊อปทั้งหมดครับ นะ ก๊อปพันตำรวจโทดร.ทักษิณทั้งหมดรัฐบาล ก๊อปนโยบายพรรคเพื่อไทยไปทั้งหมดแต่ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าประชานิยมต้องเข้าใจต้องหาเงินเป็นด้วยนะครับ ต้องหาเงินเป็นด้วย ถ้าหาเงินไม่เป็นทำไม่ได้ครับ นะเหมือนกับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็หาเงินเป็นครับ นะรู้จักหาเงิน นะไม่ใช่ว่าซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องอย่างนั้นจะเอาเงินที่ไหนล่ะครับ นะมันต้องหาเงินเป็นครับ แค่เอาหวยใต้ดินขึ้นบนดินนั่นก็เงินมาแล้วครับ นะส่งลูกหลานไปเรียนเมืองนอกเมืองนาเหมือนกับรัฐบาลไทยรักไทยพันตำรวจโทดร.ทักษิณทำมาแล้ว ทำไมถึงทำได้ล่ะครับ นะ แต่ทำไมผมไม่เข้าใจว่ารัฐบาลประยุทธ์เนี่ยมีอำนาจมีม.44 ทำไมไม่นะครับไม่เอาหวยใต้ดินขึ้นบนดินครับ นะ หรือว่าเก็บสวยส่งนายนะครับนะผมสงสัยนะ น่าจะเป็นเก็บสวยส่งนายครับเป็น นโยบายที่ดีครับเอาหวยใต้ดินขึ้นบนดิน นะครับเอารายได้มาให้รัฐบริหารครับ แต่ตอนนี้นะครับหวยบนดิน หวยใต้ดินก็ขายเหมือนเดิมแต่เงินไปไหนล่ะครับ เงินไปไหนครับท่าน <laughs> นี่คือสิ่งที่ นะครับ ไอ้ลิ้มมึงต้องทำตรงนี้ครับถ้ามึงรักชาติจริง นะต่อหนึ่งทุนต่อหนึ่งด็อกเตอร์ครับนะต่อหนึ่งตำบล เห็นหรือยังครับ ให้ลูกหลานเราไปเรียนเมืองนอกเมืองนามาครับ เอาประสบการณ์มาพัฒนาประเทศ นะครับ เพราะว่าคนพวกนี้ผมต้องเข้าใจนะครับพี่น้องต้องเข้าใจว่า คนพวกนี้มันกลัวประชาชนฉลาดครับ นะ กลัวประชาชนฉลาดและปกครองยากครับ นะเพราะว่า มันยกเลิกได้ยังไงครับ นะแล้วก็เป็นคดีที่ท่านทักษิณต้องติดคุกมันน่าอายไหมครับ มันน่าอับอายขายหน้าไปทั่วโลกไหมเอาหวยใต้ดินขึ้นบนดิน ขบวนการยุติธรรมประเทศไทยนะครับดูสิครับ <laughs> มันเน่าเฟะขนาดไหนครับท่านผู้ชมเอาหวยใต้ดินเอาของที่ไม่ถูกกฎหมายมาให้ถูกกฎหมาย นะ แต่กัญชาใบกระท่อมไม่มีนะครับนะเอามาถูกกฎหมาย นะอนุทินรอดครับ <laughs> ครูใหญ่รอดครับ นะแต่เอาประโยชน์มาให้กับประชาชนไม่ได้ครับ นะแต่เอากัญชาใบกระท่อมขึ้นมาเป็นนโยบายหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยนี่โอ้โหครับ นะ ขบวนการยุติธรรมไม่แตะอะไรเลยครับพี่น้องสงสัยไหมครับ อันไหนมันได้มันเสียมากกว่ากันครับระหว่างกัญชาใบกระท่อม ที่เอามาให้มันถูกกฎหมาย นะ แต่นะครับ แต่เงินหวยใต้ดินเนี่ยนะครับมันอยู่กับพวก เจ้าพ่อครับอยู่กับพวกมาเฟียครับ นะปีหนึ่งก็หลายเป็นแสนแสนล้านครับท่านผู้ชม นะ แต่ท่านทักษิณเนี่ยเอามานะครับ เอามาเป็นทุนการศึกษาให้ลูกหลานของเราได้เล่าเรียนครับ แต่ตอนนี้เงินพวกนั้นมันหายไปไหนครับ นะท่านทักษิณ เรื่องนี้นะครับเห็นไหมครับที่มันออกมาคัดค้านที่มันออกมาหวังที่จะล้มรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะครับนี่ครับผลประโยชน์ ถ้าท่านทักษิณอยู่จะรอดเลยครับโครงการต้องเอามาทำครับ นะต้องเอามาทำเห็นหรือยังครับ นะ มัน พรรคการเมืองพรรคนี้ตระกูลนี้เนี่ยมีแต่ให้ไงครับท่านผู้ชม ให้เป็นด้วยนะ หาเงินเป็นไงครับ นะอุดช่วงโหว่ช่วงว่างครับอันไหนไม่จำเป็นอย่าซื้ออย่างรถถังอย่างเครื่องบินอย่างเรือดำน้ำนี่ซื้อมาทำไมล่ะครับ ไม่ต้องซื้อครับจะไปรบกับใครครับ นะไปรบกับใครไม่มีหรอกครับประเทศไทย นะที่จะมีศึกสงครามไม่มีแล้ว นะเอาเงินตรงนั้นมาพัฒนาประเทศชาติครับ เอามานะครับ มาให้ประชาชนคนยากคนจนได้มีทุนประกอบอาชีพเพื่อหมุนเวียนในประเทศครับ หมุนเวียนยังไงอะครับ ก็นะครับให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยหมุนเวียนนะครับ หมุนเวียนคำว่าหมุนเวียนรัฐบาลก็เก็บภาษีไงครับ เก็บภาษี7% ครับ นะเงิน100 บาทเนี่ยท่านทักษิณบอกว่า ถ้าไม่ได้เกิดการหมุนเวียนมันเท่ากับเศษกระดาษใบเดียวนั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดการหมุนเวียนมันก็จะสร้างมูลค่าเพิ่ม นะเห็นภาพหรือยังครับท่านผู้ชม เพราะว่ารัฐบาลนี้ไม่ค่อยเอาเงินออกประเทศนะครับเอามาหมุนเวียนในประเทศ นะเอามาหมุนเวียนครับหมุนเวียนยังไงก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับ นะอย่างชาวนานะครับอย่างคนยากคนจนนะครับ นะแจกเงินหมื่นไปอย่างนี้ครับ นะเห็นหรือยังอย่างบ้านหนึ่งมี3คนก็30,000แล้ว30,000ก็ซื้อรถก๋วยเตี๋ยวได้แล้วครับ ลงทุนประกอบอาชีพได้แล้วครับ ซื้อรถเข็นได้แล้วครับ นะร้านที่ทำรถเข็นนะครับ นะร้านที่ทำรถเข็นเนี่ยนะครับ ซาเล้งอย่างนี้ นะครับเขาก็ได้ขายรถเข็นไงครับ โรงเหล็กก็ได้ขายเหล็กครับ <laughs> เห็นไหมครับมันหมุนเวียนอย่างนั้นนะครับ นะ ร้านที่ทำหม้อก๋วยเตี๋ยวก็ได้ขายหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ นะ ร้านค้าของชำก็ได้ขายผงชูรสน้ำปลากะปิปลาร้านะครับ นะช็อต เห็นไหมครับนี่คือการหมุนเวียนไงครับ นะการหมุนเวียน รัฐบาลก็เก็บเอาสิครับภาษีนะครับ นี่คือนะครับปรัชญาการบริหารประเทศของ ชินวัตรครับเขาจะบริหารแบบ นะครับ คือต้องเอาเงินไปนะครับฐานล่างก่อนครับ ถ้าฐานล่างมันแน่นนะครับเหมือนกับเราลดต้นไม้นี่แหละครับท่านผู้ชม เราจะลดเฉพาะใบมันไม่ได้ครับเราต้องลดรากมันก่อน นะครับ นะมันก็ทำให้เกิดการหมุนเวียนครับ นะเหมือนกับจำนำข้าวเห็นไหมยังครับ นะเป้าหมายก็คือนะครับให้มันเกิดการสะพัดเป็นพายุหมุนไงครับเศรษฐกิจพายุหมุนนะครับ นะแต่มันทำไม่สำเร็จไงครับ มันมาปล้นเอาไปก่อนไงครับมันทำไม่สำเร็จ โครงการเขา 4-5 ปีครับเขาทำแค่ไม่กี่ปีครับ นะไม่กี่เดือนคุณก็มาล้มเขาแล้วคุณก็มาใส่ร้ายบอกว่าขาดทุนเจ๊งครับ นะขาดทุนดิครับเพราะว่า นะครับรปภ.มาปล้นนี่ครับไปปล้นแล้วบริหารเองข้าวก็ไม่ได้ขายขายครับแต่ขายแบบโง่ๆแบบควายครับ นะข้าวดีไปขายเป็นข้าวอาหารสัตว์ได้ยังไงครับมันไม่ควายมันจะทำยังไงล่ะครับ นะอย่างนั้นมันไม่ใช่คนเลยครับควายขาย นะครับขายเป็นทั้งที่ข้าวดีครับโรงจักรโรงสีเขาก็นะครับคนที่เขาประมูลในการจับเก็บข้าว นะครับเขาก็ออกมานะครับ ออกมาให้ข่าวออกมาแถลงว่ามันข้าวดีครับไม่ข้าวเสียครับ แต่พวกควายช่วงนั้นครับ นะ10 ปีที่แล้วพวกควายพวกปัญญาอ่อนพวกงูมันขายเป็นนะครับ ข้าว อาหารสัตว์ครับท่านผู้ชม ข้าวอาหารสัตว์มันก็ซื้อ3 บาท 4 บาทไงครับ <laughs> เจ้าสัวซื้อ3 บาท 4 บาทไง เห็นหรือยังครับ นะมันไม่ปล้นกันเหรอครับอย่างนี้นะครับไม่มาปล้นโครงการเหรอครับ เพื่อวางบินยิ่งลักษณ์ไงครับ 35,000 ล้านเห็นหรือยังครับวางบินว่าขาดทุนเจ๊ง คุณต้องชดใช้ไงเห็นหรือยัง นะอย่างข้าวหาย 5,000 กระสอบ ใครรับผิดชอบล่ะครับ รัฐบาลทหารนะครับให้ข้าวหายได้ยังไงครับ เห็นหรือยังครับ ถ้าคนโง่บริหารมันจะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมนะประเทศชาติมันก็ไม่ไปไหนครับ เขากลัวคนพวกนี้เขากลัวฉลาดกลัวคนฉลาดอย่างตระกูลชินวัตรมาบริหารถ้าคนพวกนี้มามันล้ำหน้าครับมัน นะครับมันเกินหน้าเกินตาเขามันอายพวกนี้มันอายไง มันพยายามที่จะปั่นกระแสครับ นะสื่อชั่วทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นไอ้สนธยานชื่นอย่างนี้ครับ นะไม่ว่าจะเป็นไอ้อะไรล่ะครับ นะไทยโพสต์อย่างนี้สื่อชั่วครับเร็วทั้งนั้นพวกนี้ นะพวกขี้ข้าหมารับใช้ครับเห็บหมา นะครับอีแอบนะครับพวกเผด็จการทั้งนั้นแหละครับ นะประเทศชาติไม่เดินหน้าไม่ได้ครับ นะเห็นหรือยังครับ นะให้มันขาดทุน นะให้มันขาดทุนแล้วก็มาวางบินไงครับ